สวัสดีจ้า มื้อนี้พากันมาซื้อ อั่น เนื้อ ซื้อกระดูกอ่อน ซื้อหยังไว้ แต่ว่าหั้นมาจอดชาร์จรถก่อนจ้า เบิ่งพี่ไข่นุ้ยข้อยเลาก็ชาร์จรถ มาจอดชาร์จรถกัน มาจอดชาร์จรถกัน พี่ก็มากับพี่ไข่นุ้ยล่ะ มื้อนี้ บางคนก็จอดรถหลายหลาย พู้นน่ะจ้ะ หม้องสิที่สิซื้อเนื้ออยู่พู้น เบิ่งข้อยสิพาไปเบิ่ง คันมันจั่งสมมุติว่าบ้านเราก็สิแม่น อืม อั่น อำเภอนั้นอำเภอนี้เนาะ <laughs> คันสิเอิ้นว่าจั่งซั้นเนาะ ขี่รถมาจากบ้านมาฮอด ไอ้ หม้องซื้อนี่ก็อยู่ที่ชั่วโมงหนึ่งกับอีกสิบ สิบหกสิบเจ็ดนาทีน่ะจ้ะ พู้นน่ะผู้ที่อยู่ไกลไกลพู้น คนก็มาหลายหลายมื้อนี้ ซั้นล่ะเนาะจ้า พี่ไข่นุ้ยข้อย เบิ่งหม้องใดก็หล่อเนาะ